สวัสดีครับก็มาพบกันยามดึกอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็มาพอดีว่ากำลังจะมาร์กหน้าก็เลยว่าจะมาบอกว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการมาร์กหน้าสำหรับ sheet mask หรือการมาร์กแบบกระดาษนะฮะว่ามาร์กตัวไหนอะไรยังไงที่พี่ใช้และชอบมากๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ก็คือของโอกุม่านั่นเองนะจ๊ะซึ่งโอกุม่าเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วเพราะว่าโอกุม่าเนี่ยเป็นแบรนด์นะฮะน้ำแร่ซึ่งเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือที่ชอบเนี่ยคือชอบตั้งแต่น้ำแร่ละน้ำแร่คืออันนี้ เพราะว่าโอกุม่าเนี่ยมันแตกต่างจากที่แบบว่าเป็นขวดอย่างอื่นเป็นขวดอัดแก๊สไม่ว่าจะเป็นเอเวงหรืออะไรยังไงเนี่ยคือว่าตัวนี้มันจะมีประจุบวกประจุลบและที่สำคัญคือเนี้ยมาจากน้ำใต้ทะเลลึกถ้าเกิดน้ำแร่ทั่วไปมันคือหลักๆคือมันให้ความชุ่มชื้นแต่ตัวนี้สามารถประจุบวกประจุลบซึ่งไอออนนะไอออนก็คือประจุนะมันจะช่วยทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องของการทาครีมการแต่งหน้าและการแทรกซึมเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังที่ลึกกว่าการที่ใช้น้ำแร่ทั่วไป ว่าสเปรย์น้ำแร่ดีแล้วแล้วทีนี้ว่าเขาก็เลยทำมาขึ้นมาเพื่อสำหรับแบบว่าคนที่เขาเรียกว่าอาจจะขี้เกียจเพราะว่ามาร์กหนึ่งแผ่นเนี่ยถ้าเรามาร์กไปเนี่ยจะเทียบเท่ากับการฉีดน้ำแร่80 มิลลิกรัมเข้าไปบนในหน้าเหมือนเราฉีดมาทั้งวันแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาเราใช้ตัวเนี้ยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ซึ่งเป๊ะมากสำหรับพี่เนี่ยก็คือเราจะล้างหน้าก่อนไว้ล้างให้สะอาดหมดจดอันนี้คือพี่ล้างแล้วก็พี่ก็ลอกสิวเซียนลอกอะไรไปแล้วอันนี้พี่ก็จะเอาโอมาเนี่ยมา และแต่วิธีที่พี่ใช้คือพี่จะเอาโอกุม่าแช่ช่องฟิตประมาณ5 นาทีอ่ะมันก็จะแข็งอ่ะแข็งประมาณอย่างนี้แล้วซึ่งมันจะฟินมากอ่ะอันนี้คือแกะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เห็นปะเห็นปะ ทีนี้อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมว่าไอตัวมาร์คโอกุม่าเนี่ยมันดียังไงคือถ้าเป็นมาร์คทั่วไปเนี่ยมันจะใช้เขาเรียกว่ามันอาจจะใช้แบบตัวทิชชู่เนี่ยมาจากจีนแต่ตัวนี้มันใช้เส้นใยซึ่งมันมาจากญี่ปุ่นซึ่งถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยในการทำมาร์คมันขึ้นชื่อมาก ตัวเนี้ยเส้นใยของมันเนี่ยคือมันมาจากญี่ปุ่นแล้วที่สำคัญคือมันข้อดียังไงเวลาเรามาร์กเนี่ยน้องเอ้ยมันจะแบบเขาเรียกว่า มันจะเรียบสนิทไปกับผิวหน้าของเรานะจ๊ะ พี่แนะนำมากเลยสำหรับคนที่แบบว่าสมมุติจะแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเอามามาเถอะ เป๊ะเป๊ะมาก อันนี้พี่แบบว่าแอบทำให้มันแข็งอย่างนิดนึงเพราะพี่มีความรู้สึกว่ามาร์กเย็นๆแล้วมันชื่นใจมันชื่นใจมากมันชื่นใจจริงๆนี่นะปะอย่างงี้ ค่อยๆปะ ค่อยๆนะนี่ด้านไหนด้านนอก ค่อยๆเลื่อนให้มันตรงโอ้ยเย็น จะบอกว่ามันแบบ ที่เราแบบแช่ตู้เย็นอย่างเงี้ยยิ่งเย็นยิ่งดีมันจะช่วยแบบว่าเหมือนกระชับรูขุมขนถ้าสมมติว่าใครที่แบบ ลอกสิวทรงลอกสิวเซียนมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ทำขาดค่ะพี่พูดเลย แกะเอาก่อนไหนวะเห็นไหม แล้วที่สำคัญคือราคามันไม่ได้แพงมากด้วยเว้ยแล้วคุณภาพมันเหมือนแบบ แบรนด์ที่แบบแผ่นละ400-500อะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือมาบางตัวเนี่ยเราจะไม่สามารถมาเงี้ยได้ทุกวันแต่โอกุม่าสามารถใช้ได้ทุกวันเว้ยแล้วราคาก็ไม่แพง ไปลองใช้กันดูเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาแล้วก็ เดี๋ยวทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ทิ้งไว้อย่างนี้เนาะก็ เดี๋ยวมางี้ไว้สักประมาณ20 นาทีแล้วค่อยล้างออกแต่บางวันก็ลืมนะมาถึงเช้าแล้วไปแล้วมาร์กหน้าให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นมานะเด้งๆจริงๆก่อนแต่งหน้ามาร์กได้นะไม่เป็นคราบไม่ทำให้หน้ากลายเป็นคราบแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่เป็น oil เป็นอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆแกะออกมา บ๊ายบาย